เศษ163ส่วน2565 แมจิคัล เอ็กซ์พลอเรอร์ เซียนเกมตัวฉกาจจุติมาผงาดในเกมจีบสาว เล่ม 5 รังบีแกบบี้ที่ไม่พอใจโคสุเกะจึงได้มาหาเรื่องเขา ยุยกะที่อยู่ด้วยจึงไม่พอใจก่อนที่แกบบี้จะท้าทั้งสองประลอง หากเขาแพ้จะต้องลาออกจากคณะพิธีการ ยุยกะต้องคุกเข่าขอโทษเธอส่วนถ้าเธอแพ้จะลาออกจากโรงเรียน เนื้อเรื่องหลักๆในเล่มนี้คือการเคลียร์เนื้อเรื่องของแกบบี้กับยุยกะมากกว่า ส่วนที่เหลือก็เหมือนเป็นเรื่องราวย่อยๆที่เหมือนกับจะไม่มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนกับเป็นการปูพื้นสู่เนื้อเรื่องหลักๆในเล่มต่อไป มั้ง ส่วนตัวละครหลักๆตัวอื่นๆเหมือนกับเป็นตัวประกอบไม่มีบทอะไร แค่เดินไปเดินมามากกว่าส่วนฉากลามกบอกตรงๆครับเล่มนี้ไม่มีอะไรให้น่าสนใจถ้าใครซื้อเล่มนี้เพราะเรื่องพวกนี้บอกได้เลยว่าผิดหวังแต่ยังคงพออ่านเนื้อเรื่องอื่นๆได้ครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป แกบบี้ แกบรีเอลล่า อีวานเจลิสตา น้องสาวของเบนิโต ประธานคณะพิธีการ ที่ได้ทราบว่า ทาคิโอโตะโคสุเกะ พระเอกที่หลุดเข้ามาในโลกเกมจีบสาว ได้เข้าเป็นคนของคณะพิธีการ จึงไม่พอใจและมาหาเรื่องเขา ต่อหน้าของฮิจิริยุยกะหนึ่งในนางเอกหลักของเกม จึงทำให้ยุยกะกับแกบบี้ทะเลาะและกลายเป็นศัตรูกัน แกบบี้ได้ไปพบกับเบนิโตเพื่อบอกว่าเธอจะขอประลองกับโคสุเกะ โดยถ้าเธอชนะโคสุเกะจะต้องออกจากคณะพิธีการและให้เธอเข้าแทน แต่ถ้าเธอแพ้จะลาออกจากโรงเรียน ซึ่งเบนิโต้ที่ไม่สามารถขัดใจน้องสาวได้จึงบอกว่าถ้าโคสุเกะตกลงก็โอเค วันต่อมายุยกะที่ลงมาทานอาหารเช้าที่บ้านฮานามุระได้คุยกับโคสุเกะจึงทราบว่าคนที่ทำอาหารเมื่อคืนที่อร่อยคือเขาก่อนที่จะตกใจก่อนจะตรงไปยังห้องอาหารพบกับคลาริสเอลสาวองครักษ์ของลูดี้ เตรียมอาหารเช้าอยู่กับนานามิ เมดเผ่าเทพธิดา พอได้ยินนานามิพูดว่าวันนี้จะรับอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่งอาหารจีนหรือนานามิคะ คลาริสจึงเผลอพูดเลียนแบบนานามิไปว่าวันนี้จะรับอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่ง อาหารจีนหรือคลาริสดีคะ ซึ่งโคสุเกะกับตอบคลาริสแทนอาหารญี่ปุ่นเหมือนที่ตอบกับนานามิ จึงทำให้คลาริสตกใจจนหน้าแดงก่อนที่โคสุเกะจะพายุยกะออกไปฝึกตอนเช้ากับมิซุโมริ ยูคิเนะ รุ่นพี่ปี 2 รองประธานคณะผู้คุมกฎที่ฝึกหนักกว่าที่คนทั่วๆไปจะฝึกกัน แล้วยุยกะจึงขอให้โคสุเกะพาไปคณะพิธีการด้วย ระหว่างไปคณะพิธีการได้พบแคทเธอรีนา คาโตรินะ หนึ่งในนางเอกหลักเข้ามาทักทายบอกว่า จะไม่มีทางแพ้โคสุเกะก่อนไปยุยกะที่เห็นจึงบอกว่าอีกฝ่ายซึนเดเระทำเอาโคสุเกะขำบอกว่าอย่าไปพูดกับเจ้าตัวน่ะพอไปถึงตำหนักจันทราที่คณะกรรมการทั้งสามอยู่โคสุเกะได้พบกับยูคิเนะที่นั่น เธอขอให้เขาช่วยพาลูดี้ ลูดิวีน มารี อองเดลาเทรฟิล ปุงหญิงเอล หนึ่งในนางเอกหลักของเกม นางเอกของเรื่อง ไปพบกับแอนนีโมนี่ ดาร์กเอลสาว ที่เป็นนักวิทย์ด้วยเพราะเป็นห่วงลูดี้จากความลามกของอีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะเข้าพบกับสเตฟ นักบุญหญิง ผู้นำคณะผู้คุมกฎแล้วบอกว่าเขาจะขอแสดงบทหนุ่มเจ้าชู้ที่จะจีบสาวทุกคนในคณะกรรมการทั้งสามอาจทำให้คณะคุมกฎเดือดร้อนได้และยังบอกว่า เขาจะทำลายระบบนักบุญที่ชั่วร้ายเอง ทำเอาสเตฟตกใจถามเขาว่ารู้อะไร โคสุเกะจึงตอบว่าเขารู้ในอนาคตว่าสเตฟจะยิ้มอย่างมีความสุขต่อมาโคสุเกะได้พาลูดี้ไปหาแอนนีโมนี่ ลูดี้ได้มอบของให้กับแอนนีโมนี่ตามที่ได้รับมอบมา ส่วนโคสุเกะกับขอร้องให้แอนนีโมนี่ช่วยสร้างอุปกรณ์จับเทพธิดาและปีศาจให้ จึงทำให้นานามิบอกว่าโถก็บอกแล้วไงคะว่าดิฉันพร้อมเสมอ ทำเอาลูดี้และทุกคนมองด้วยสายตาทิ่มแทง โคสุเกะจึงบอกว่าไม่ได้ใช้กับเธอ ก่อนที่แกบบี้จะมาท้าประลองกับโคสุเกะและยุยกะ ซึ่งเขาก็รับปากเพราะทราบดีถึงจุดประสงค์ของเบนิโต ก่อนที่โคสุเกะจะถามยุยกะและได้ทราบว่าเธอได้แพ้ให้กับอิโอริ พระเอกของเกม ในการประลองเป็นครั้งแรก และอยากที่จะกลับมาเอาชนะเขาให้ได้ ด้านฮิเมมิยะชิอง รองผู้นำคณะพิธีการ ได้พูดกับเบนิโตเรื่องแกบบี้ เบนิโตบอกต้องการให้แกบบี้ก้าวออกจากกรงขังที่อยากเป็นอย่างเขา ซึ่งชิองก็เชื่อใจว่าโคสุเกะจะต้องช่วยเหลือแกบบี้ได้อย่างแน่นอน ต่อมาโคสุเกะได้พาลูดี้ นานามิและยุยกะไปบุกดันเจียนปราสาทกล โดยมียูกิเนะตามไปด้วยในฐานะคนดูแล ในระหว่างพักก่อนทานอาหารนานามิได้ถามโคสุเกะว่ายินดีต้อนรับกลับมาค่ะนายท่าน จะรับอะไรดีคะระหว่างเทพธิดาเมดหรือว่านานามิ เขาได้แต่ตอบว่าข้าวแล้วกัน แล้วนานามิจึงเอาแซนด์วิชฝีมือลูดี้ให้เขาทาน ก่อนที่โคสุเกะจะชมออกมาทำเอาลูดี้ที่หันไปมองทางอื่นมีสีหน้าดีใจขึ้นมา ก่อนที่ทั้งหมดจะเคลียร์ดันเจี้ยนปราสาทกลได้ skill หลบหนีที่จะเพิ่มความเร็วได้สำเร็จ ต่อมาพวกโคสุเกะกับยุยกะจึงได้ไปพบแกบบี้เพื่อประลองกันด้วยการเคลียร์ดันเจี้ยนเส้นทางสายพลบค่ำแต่ก่อนที่โคสุเกะจะแอบใส่รหัสเพื่อเข้าสู่ดันเจี้ยนลับด้วยความซุ่มซ่ามของแกบบี้จึงไปเหยียบรหัสเข้า แล้วยุยกะก็ได้ไปเหยียบรหัสตัวสุดท้ายทำให้ทุกคนตกไปยังเส้นทางลับตามที่โคสุเกะต้องการทันที พวกโคสุเกะยุยกะและแกบบี้ทั้ง3คนสามารถตะลุยผ่านดันเจี้ยนไปอย่างง่ายดาย เพราะทั้งยุยกะกับแกบบี้ถนัดเวทแสงที่เป็นจุดอ่อนของมอนสเตอร์ในดันเจี้ยนนี้ โดยโคสุเกะจะรับหน้าที่ป้องกัน ยุยกะรับหน้าที่โจมตีในแนวหน้าและแกบบี้จะใช้เวทโจมตีในแนวหลัง ก่อนที่จะไปพบยังบอสเฮลฮาวซอมบี้หมา แต่ด้วยที่แกบบี้ไม่เคยเข้าดันเจี้ยนมาก่อนจึงตกใจเมื่อเจอ skill เสียงคำรามของเฮลฮาวจึงทำให้ยุยกะต้องบุกเข้าไปสู้ก่อน ส่วนโคสุเกะจึงกลับมาให้กำลังใจทำให้แกบบี้กลับมาต่อสู้ได้ แต่เมื่อแกบบี้ใช้เวทแสงโจมตีใส่เฮลฮาวทำให้มันหันมาโจมตีใส่เธอแทนโคสุเกะได้เข้ามาปกป้องและปลดปล่อยพลังเวทออกมาจึงสามารถสังหารเฮลฮาวด้วยดาบด้วยคนเดียว ส่วนยุยกะที่ย้อนกลับมาดูว่า แกบบี้บาดเจ็บหรือเปล่า กลับพบว่าแกบบี้กำลังมองดูโคสุเกะด้วยแววตาที่เป็นรูปหัวใจ แกบบี้จึงขอโทษโคสุเกะกับยุยกะพร้อมทั้งบอกถึงสาเหตุไม่พอใจในตอนแรก เพราะคิดว่าโคสุเกะโกงในการเคลียร์ดันเจี้ยน40ชั้นคนเดียวในหนึ่งอาทิตย์และบอกว่าเธออยากเป็นอย่างเบนิโต้แต่สุดท้ายเธอได้ตัดสินใจได้แล้วว่าเธอจะต้องก้าวเหนือเบนิโต้ให้ได้แต่การที่จะออกจากดันเจี้ยนนี้ให้ได้จะต้องสวมชุดสาวน้อยเวทมนต์ ผ่านเส้นทางที่มีน้ำฉีดออกไปให้ได้ ซึ่งชุดถ้าโดนน้ำจะโปร่งใสโคสุเกะจึงเกลี่ยกล่อมให้ยุยกะที่ทราบความจริงใส่ ส่วนยุยกะเลือกที่จะให้แกบบี้ใส่โดยไม่บอกความจริงจะดีกว่า แต่พอจะเดินไปกับพบว่า โคสุเกะไม่สามารถผ่านกำแพงที่มองไม่เห็นไปได้ จนสุดท้ายเขาต้องใส่ชุดสาวน้อยเวทมนต์ด้วยอีกคน ในระหว่างฝ่าทางออกแกบบี้ที่เห็นถึงทุกคนระวังน้ำจึงทราบความจริงและตกใจ จนสุดท้ายโคสุเกะต้องเสียสละเอาตัวเองปกป้องทั้งสอง ไปจนใกล้จะถึงทางออกกับเจอกับดักสุดท้ายที่เป็นมวลน้ำขนาดใหญ่ซัดมาจนทุกคนลอยกระเด็นสลบไปโคสุเกะที่ตื่นขึ้นมาจึงพบแกบบี้สลบอยู่ใกล้ๆก่อนที่จะปลุกเธอขึ้นมา แกบบี้ที่เห็นถึงชุดที่โปร่งใสของตนถึงกับร้องตกใจออกมาด้วยความอายทั้งยังรีบปกปิดจุดอันตรายทันที ในขณะที่ยุยกะที่ได้สติก็ส่งเสียงร้องเรียกทุกคน วันต่อมาเก็บบี้ได้ไปพบโมนิก้า ประธานคณะกรรมการนักเรียน หนึ่งในนางเอกหลักเพื่อขอเข้าคณะกรรมการนักเรียน เพราะต้องการเอาชนะเบนิโต ซึ่งเป็นการหลีกเลี่ยงฉากจบแบบเศร้าของนักบุญสาว ถ้าเธอเข้าคณะพิธีการตามที่โคสุเกะต้องการ ส่วนยุยก็เลือกที่จะเข้าคณะพิธีการ เพราะต้องการเอาชนะอิโอริพี่ชายของตนเช่นกัน จึงทำให้ทั้งสอง กลายเป็นเพื่อนและคู่แข่งกันส่วนโคสุเกะได้พานานามิกับยูกิเนะไปพบกับซากุระ รุอะบรรณารักษ์ห้องสมุดพอพบซากุระนานามิจึงคิดที่จะต่อสู้กับอีกฝ่ายทันที เพราะทราบดีว่าซากุระเป็นเทพธิดาระดับสูง เมื่อซากุระปลดปล่อยพลังออกมาทำให้ทุกคนทราบได้ว่าเธอมีพลังมากกว่าทุกคนบนโลกนี้เสียอีก แต่โคสุเกะกลับถามซากุระว่าเธอรักโลกนี้หรือเปล่า พอซากุระตอบรับ เขาจึงบอกให้เธอรอจนอิโอริเคลียร์ภารกิจสำเร็จกลับมาก่อน เพราะจะแสดงให้เห็นโลกที่เธอทำนายไม่เห็นเอง โคสุเกะที่ปลดปล่อยพลังยังกล่าวอีกว่า นั่นก็เพราะ ผมคือชายที่จะเอาชนะคุณแล้วกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะ ปลอตอนพิเศษ1 ชั่วโมงทำอาหาร3นาทีกับนานามิเป็นคลิปทำอาหารที่นานามิที่สวมผ้ากันเปื้อนเพียงตัวเดียวทำคลิปที่มีการพูดลามกโดยมีโคสุเกะค่อยตบมุกก่อนที่จะเป็นแค่การต้มบะหมี่สำเร็จรูปเท่านั้นตอนพิเศษ2โคสุเกะที่ไม่สบายจึงมานอนที่ห้องพยาบาล แล้วพบฮานามุระฮัตสึมิอาจารย์ พี่สาวบุญธรรม เอายาชูกำลังมาให้ดื่มเขาที่ดื่มลงไปรู้สึกร้อนขึ้นมา ในขณะที่ฮัตสึมิดื่มลงไปอีกคนก็ร้อนจนถอดชุดออกมาเช่นกัน ก่อนที่โคสุเกะจะสลบไปพอโคสุเกะตื่นขึ้นมาในห้องนอนของตนเองจึงคิดว่าฝันไป แต่กลับพบบราเซียสีดำตกอยู่